สบายดีทุกคนมืัอนี้เขาสิมารีวิวราคาอาหารเนื้อสัตว์ใน New น,นิวซีแลนด์นเดี๋ยวเชิญไปเหมือนกันมาอีกแล้วสปิทคอยกับ่บนี่อย่างแบบไปๆมาๆกซื้อเครื่องเดินม,มือกันไม่ได้เลาะเข่าห่าซงซื้อเครื่องซื้อของของดูของกิน ามดอนขนมเคก้กมาเบิ่งอาหารทะเลลดราคาจากราคาเกาดอนเหลือราคาจ็ดดอนป็นตะกินได้นี่นะถือว่าถือได้นี่นะแล้วก็รวมทะเลจนดอนดูห่างเข้าดาวมาเป็นแดกอาหารทะเลรู สิ้นหมูรดราคามาละซิ้งหมูอนะยู่พี่ก็มีมันมีหลายราคามันมีราคา1ิบสองดอนก็มีราคาเจ็ดดอนก็มีโมนี่คือสิบโบมีตูราคา7ดดอน ชอปปิ้งบอนที่สองเป็นนัอนพอปูซื้อครงเด็กๆล็กน้อยแกสอลอดเบรรี่เชอร์อันนี้ได้รูปชอบแหวซสองซอดแล้วเหมือนนี่นะง่ายโอเคได้เครื่อง oh, วันนี้ช้อปปิง้งเขาได้เครื่องหลายอย่างเลยช้อปปิง้งเป็นเงินพอฟูเด็กน้อยนี่เขาไปเข้าห้างสองห้างจีนแล้วไปตามหาไส้แล้วก็ได้ไกลสองแพ็ค โอกไก่สเต็กแล้วก็ได้น้ำส้มสอง๊บกแต่น้ำยาปั้นนุ่มฟองปุ๊บมันจะได้นมได้โดนัทของพลังมัดแล้วก็ได้อันแบบทั่วของประเภทอาหารเศร้าแบตครอบใจที่เบิ่งคลิปวิดีโอจนจบ กดไลค์กดแชร์กด like, subscribe ให้เด้เ,ดเจอกันในคลิปหนะ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย